สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ที่ติดตามรับชม ช่องสมาคม ชาแนล คนชอบเหรียญนักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญ ที่ สามารถขายได้ ราคา หลักสิบ มีความนิยมใน ช่องในกลุ่ม นักสะสม นะครับเขานิยมซื้อขายกัน นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องสมาคม ชาแนล ด้วย นะครับมาพบกับข้อมูลเหรียญแรก นะครับ ปีพ.ศ. 2534 เหรียญนี้ นะครับก็มีหลายๆช่องนะครับประกาศรับซื้อ นะครับราคาต่ำสุดก็อยู่ที่เหรียญละ20 บาท นะครับบางช่องนะครับบางช่องก็ซื้อ20 บาทบางช่องก็ซื้อ15 บาท บางช่องก็ซื้อ30 บาท นะครับ ราคา30 บาทช่องสมาคม ชาแนล ขายอยู่เป็นประจำเหรียญปีพ.ศ. 2533 นะครับ ไม่แพงหรอกครับเขาซื้อไปเขาก็ขายได้ สูงสุดก็แค่50 บาทเท่านั้นแหละนะครับอย่าไปหลงเชื่อว่าจะขายได้ราคาเป็น พันเป็นหมื่นไม่ใช่นะครับ เหรียญนี้ ราคาขายของพวกเราเนี่ย นะครับอยู่ที่สูงสุด30 บาท และราคาที่เขาซื้อไปแล้วเขาขายต่อไปก็ไม่น่าจะเกิน50 บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2534 เหรียญนี้ก็เหมือนกันนะครับมีความนิยม นะครับพระเศียรใหญ่ พระเศียรใหญ่ปีพ.ศ. 2553 นะครับปีพ.ศ. 2553 นี่ก็ผลิตอยู่ที่ประมาณ3 ล้านเหรียญ นะครับ ผลิตอยู่ที่ประมาณ3 ล้านเหรียญ ก็มีความนิยมกันหลายช่อง นะครับ ก็ช่องสมาคม ชาแนล ก็ เคยเก็บไว้200-300 เหรียญเมื่อก่อนก็แบ่งปันไปหมดนะครับ ช่องที่ ช่องสมาคม ชาแนล แบ่งปันไปก็เป็นช่องเครือข่ายเป็นช่องพันธมิตร นะครับ ก็แบ่งปันไป นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะครับไม่ต้องคอมเมนต์เข้ามาอีกว่าที่ไหนรับซื้อ ที่ไหนขายที่ไหนอะไรประมาณนี้ ผมก็แนะนำให้ติดตามทาง YouTube ช่องที่เขารับซื้อนะครับหลายช่องนะครับเขารับซื้อนะครับผมจะบอกจังหวัดก็ได้ช่องที่เขาตั้งอยู่ คือช่องจังหวัด อยู่ที่จังหวัด สุราษฎร์ธานีนี่นะครับ ช่องสมาคม ชาแนล ก็แบ่งปันไปประจำนะครับช่องที่อยู่ทางสุราษฎร์ธานีอยู่ที่ จังหวัดเพชรบูรณ์ก็มีนะครับอยู่ที่ปทุมธานีอยู่ที่ร้อยเอ็ด อยู่ที่กรุงเทพมหานครอยู่ที่แพร่ มีหลายช่องนะครับก็ลองติดตามรับชมดู นะครับ ส่วนช่องที่อยู่ในกรุงเทพนะครับช่องดังๆร้านดังๆ2ร้าน3ร้าน นะครับเป็นร้าน ดังๆแล้วนั้นอันนั้นเขาอาจจะไม่ซื้อของราคาถูก นะครับเขาก็อาจจะซื้อของราคาแพง นะครับเพราะว่าของราคาแพงมันคุ้มนะครับ แต่ราคาถูกๆแบบนี้เขาซื้อไปเก็บสะสม นะครับก็มีช่องเล็กๆน้อยๆช่องไม่ดังเท่าไหร่ไม่ใหญ่ไม่โตเท่าไหร่นะครับเขารับซื้อ นะครับเขาก็ไปสะสมนะครับอันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้ ติดตามรับชม ช่องสมาคมชาแนลไปเรื่อยๆนะครับมีข้อมูลก็จะนำมาให้รับชมกันสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ